คณะกรรมการจัดงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาด จังหวัดสมุทรปราการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และงานกาชาดจังหวัดสมุทรปราการ และการแสดงศิลปวัฒนธรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้
จังหวัดพระประแดง คณะผู้พิพากษานะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ซึ่งได้เริ่มในปีนี้เป็นปีแรกที่มีการปิดกั้นพื้นที่ก็จะทำให้ผู้ร่วมกิจกรรม จังหวัดสมุทรปราการเองต้องกราบขออภัยทุกท่านที่ในการจัดงานในปีนี้เนี่ยอาจจะมีอุปสรรคมี
สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
นะครับสร้างสรรค์แล้วก็ในส่วนของคุณครูวิทยาแผ่นผาครูจากโรงเรียนสมุทร
เสียงที่ท่านได้ยินนี้นะคะก็มาจากวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ วันนี้ขบวนของวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ นางสาวกัญญวรามีแววแผนกวิชาการตลาด นางสาวเคมิกาศาสนาของตนและในการดำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และศิลปวัฒน
ขอบคุณท่านผู้ว่าสยามศิริมงคลครับนะครับ นะครับซึ่งถือพระราชทานรองแห่นะครับ แล้วก็เป็นขบวนที่สวยงามมากนะครับที่เห็นอยู่นี้คือล่อง ขอบคุณผู้สื่อข่าว สมุทรปราการอยู่นะครับ ขบวนถือว่าเป็นขบวนนำนะครับที่ได้ขบวนของสมุทรปราการมาถึงตอนนี้ ก็เป็นสถาบันพระราชทานนะครับแล้วก็ปีนี้ได้วงโยธวาทิตแชมป์ประเทศไทยนะครับเอาแบบคัดแบบดารามาเลยนะครับปีนี้เอามาชิมลางก่อนสี่คนก่อน ขบวนที่หกสวัสดิการชุมชนจังหวัดสมุทรปราการในส่วนของสร้างสรรค์ นะครับกรรมการเตรียมตัวนะครับกรรมการในส่วนของสร้างสรรค์เตรียมตัวในการให้คะแนนสองพระองค์ด้วยกันนะครับ ซึ่งรัชกาลที่สี่นั้นได้ พระราชทานอัญเชิญจากพระบรมมหาราชวังนะครับมาประดิษฐานที่องค์พระสมุทรเจดีย์นะครับ สองพันสี่ร้อยสาม ในรัชกาลที่สี่ คุณโยที่เห็น ที่นะครับและทีทวีวัฒน์นะครับ เป็นผู้มอบช่อดอกไม้ให้กับ นี่ เหล่าขบวนสาวกล้านะครับจงออกเสียงเพี้ยนเป็น
ทั้งพิธีกรแล้วก็ทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็งบประมาณสนับสนุนกันครับท่านนายกหนึ่งสกล พระเนตรตระกูลนะครับนายกทั้งมีท่านกำนันมาลั่นของให้ด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง
ถอยออกมาก่อนครับข้างหน้าข้างหน้าถอยออกมาก่อนครับ
ขันจันทร์ขันจันทร์นะครับหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล ตำบล พระสมุทรเจดีย์ก็ร่วมต้อนรับท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับ ที่เดินอยู่เบื้องหน้าของ ท่านปฏิท่าน
ที่ที่สี่
นพวัฒน์
นะครับ
นะครับแล้วก็มีอัยการคุ้มครอง
แล้วก็มีอัยการคุ้มครองสิทธิวัฒนธรรม
วัฒนธรรม
จังหวัดสมุทรปราการ
จังหวัดสมุทรปราการ
มองเข้าไปข้างในมองไม่
มองเข้าไปข้างในมองไม่ไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ก็เชื่อว่าน่าจะมีท่านผู้ว่าราชการ
ไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ก็เชื่อว่าน่าจะมีท่านผู้ว่าราชการหน่อยได้ไหมครับที่อยู่ด้านข้างเพื่อเป็นการขอบคุณท่านครับวันนี้เป็นการกลับ
สำหรับเด็กๆนักเรียนและก็ท่านที่จะทำการแสดง รำ ในครั้งนี้นะครับเป็นความร่วมมือจาก ภาคีเครือข่าย
ความสวยงามในการรำถวายมือรำบูชาองค์พระสมุทรเจดีย์จากนางรำกว่า แปดร้อย ชีวิตนะคะ ก็เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านได้รับ
เลยนะครับท่านภาพช่างภาพแล้วก็สื่อมวลชนต่างๆได้บันทึกภาพท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการ
สุนาวะเวียนขวารอบองค์พระสมุทรเจดีย์ครบสามรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวท่านประธานในพิธีจะได้มอบผ้าห่มองค์พระสมุทรเจดีย์ให้กับพระเองค่ะสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะคะ ตอนนี้ก็เรียนเชิญท่านนั่งพักในบริเวณประรำพิธีที่นั่งรับรองที่ทาง
นี้ที่จะบรรเลงผูกผ้าแดงประจำปี สองพันห้าร้อย
ว่าเป็นปากแม่น้ำเจ้าพระยาท่านใดที่แล่นเรือมาในสมัยก่อนนะคะเมื่อเห็นองค์พระสมุทรเจดีย์มี
ว่าจะผู้ผู้ใดก็สามารถจะมองเห็นได้นะครับ ตอนนี้ตะปูรูปแก้ง อยู่ข้างบนแล้วแต่ไม่มีตัวช่วย สวยงาม เสียงปรบมือให้กับการแสดงของเป็นกำลังใจด้วยนะครับ โอ้โหสุดยอดมากๆนี่ถ้ารักษาไม่ดีเนี่ยเพื่อนบ้านเราอาจจะเทไปก็ได้นะครับ
โต วิชัยโย โห ติกายัง ยามังภะเว อะปะ อะปะรังเก ปะทวิโภคะเร อิเส เก อะ พุทธานังอา ต อินา กาย ธรรมัง จาตมังปะทัง นัง